เช้าๆบรรยากาศสดชื่นแจ่มใส นะครับเนาะ เออ ออกมาหน้าคือเก่า เดี๋ยว พยายามบ่วงกัน สิถืกบ่ถืก ชีวิต หาอยู่หากิน นะครับเนาะเบิ่งมีแต่ห้อยเขาใส่แหละ มีแต่ห้อยเขาใส่เป็นเล่นๆอยู่ ไว้ เอ้า มันต่ำไหม โอ้ยนี่นี่นี่ ต่ำเบี้ยวเลย งัวบ่หรือ หนูแหละคือ ว้า เบี้ยวเลยครับเบี้ยวเลย ผมดัดก่อน เออ เฮ็ดจั่งซี้แหละ ว้ายมันต่ำแต่ตัวใหญ่เด้ ใส่ไปแล้วอย่างสวยงามเนาะ คลองมัน ดู อันต่อไป ผมใส่ไว้บ่จักหลังหรอกครับ สิบหลัง สิบหลังสิบหลัง โอ้คุณหมอนี่ก็เว้า เสียงดังแท้ ใส่สิถูกบ่ล่ะ ธงขาวก็เฮ็ดไว้อยู่ บางทีก็ เป็นตาถืกก็บ่ถืกเด้ นี่ก็ต่ำครับ เนี่ย ต่ำบ่วงบิดเด้ อึบ ใส่ไว้คือเก่า ใส่ไว้เหมือนเดิม อันนี้ปากรูเลย อยากแล้วบางทีเพื่อมันถึก ย้ายหม่องบ่ ย้ายหม่องครับ เอาหม่องนี้เลย หม่องขามทาง เนาะ หม่องมันขาม ย่านงัวต่ำนะ โอ้ยย่านงัวต่ำ หม่องหนูขามนี่แหละ โอ้ยเพราะว่ามัน หนูมันขามทาง ขามไปเท่าไหร่ ตรงนี้แหละที่มันข้ามเนี่ยแต่ผมกลัวมัน วัวมาโดน ลองดู ก็เดินดูไปเรื่อยๆเมื่อนั่นถืออยู่หลังนี่ แต่ไว้หลายก็หาบ่พ้อได้บางทีมันหลง ทุยเขามันก็มีนะ นี่ โอ้ บ่ต่ำครับ เหลืออีกสี่หลัง นี่นี่ก็คือว่าจังใส่อยู่ นี่ก็บ่ต่ำ อีกสี่หลังครับ เออ บ่ผ่านดอกมัน เนาะ มีส่วนที่จะไม่ผ่าน ก็ห้อยหนูเป็นเล่นๆอยู่เลยห้อยมันขวัดมันแขวด ว่าใส่คือบ่ถือ ก็ยังงงอยู่ เอา เรื่องนี้เป็นจั่งใดโอ้ยอย่างงามเลย ของอย่างงามๆเลย ของสวยแฮะ <coughs> ของสวยของสวย หลังหนึ่งอยู่ไหน ใส่หลายก็หลง จำได้ว่าอยู่นี่แหละ มันสิถูกแล้วบ่ เห็นลมตีก็ว่าแต่มันถูก บ่ถูกครับ โอ้ย หนูหลายครับ แต่มันน่าสิแล่นไอ้ แล่นตรงกลางเนาะ บ่ได้มุดใส่ บ่ได้มุดใส่ปานใด เพราะบางทีก็ มันรกขี้คร้านมุดนะ ตรงนี้ก็งามอยู่เด้ ของมันออกหากินไหม หรือว่าถือไปหรือบ่ เอ้า โอ้พุ่น เอ้ยเห็นลวดบ่ครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ดีๆอยู่ สรุปแล้ว วันนี้ไม่หมานนะครับ เห็นหลักขาวๆนะ โอ้เสียงมีอย่างเนาะ เสียงนก นกกระปูดบ่ บ่ถือครับผม สรุปแล้วมื้อนี้แห้ว เนาะ สรุปแล้ววันนี้แห้วตามเคย นะครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ มื้อแลงค่อยมาจัดการใหม่ ถ้าถืกค่อยว่ากัน อากาศดีครับ อากาศดีดี สดชื่นแจ่มใส บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ